รอบวันมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรายังคงเกาะติดสถานการณ์เนาะแล้วก็ในเรื่องของการประชุม
อืม
เนาะ
GBC วันนี้
มีการแบบเราได้รู้ไหมว่าการเตรียมตัวเรายังไง ของไทยแล้วหวังผลยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็เดี๋ยวต้องรอดู
โอ้โห
ไม่งั้นเดี๋ยวถามผู้พันเบิร์ดให้
ตอบเป็นกลางมาก
เดี๋ยวผู้พันเบิร์ดมาเรื่องใหญ่รายวัน
อ๋อโอเค
เพราะว่าโอ้โหประชุมกันจนถึงวันที่ 7 เลยนะคะ ใช้เวลาหลายวันเหมือนกัน
จ้ะนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการบริจาคเนาะหลายๆคนก็บอกว่าอยากจะทำอะไรให้พี่ๆทหารเพื่อเป็นการตอบแทนในความเสียสละของพี่ๆเขานะคะก็ตอนนี้เห็นว่ามีการเปิดรับบริจาคเกี่ยวกับหน้ากาก
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็เป็น
ใช่
N95 ได้ยิ่งดีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางวันสร้างสุขของเรานะคะทุกบาททุกสตางค์ที่คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยร่วมบริจาคมานะเราก็รวบรวมนะคะจัดสรรนะคะไปในส่วนนี้ด้วยนั่นเอง
อืมใช่ครับ
ค่ะ
นะมาถึงเรื่องราวของเราในวันนี้ค่ะเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาละครผาแดงนางไอ่เรตติ้งคือไม่มีใครฉุดอยู่แล้ว
ไม่แผ่ว
6.2 ไปเลยค่ะล่าสุดนะคะปังขนาดนี้เพราะว่าเจ้าหญิงไอ่คำค่ะเริ่มจะรำลึกอดีตชาติได้
ค่ะ
ครับ
ใกล้ความเป็นจริงแล้วที่จะรู้ความจริงทั้งหมดเพื่อที่จะปลดปล่อยชาวเมืองเจอพ่อแล้วใช่ไหมเจอพ่อแล้วพี่สาวเนี่ยเจอมาโดยตลอดเจอพ่อปุ๊บฉากนี้ประทับใจมากเจอแม่
อ่า
นี่ เราคิดดูดิพี่แคนดี้รากแก่นคือแบบว่า ทุกคนปรบมือ
ครับ
คือแสดงได้ดีมากเพราะอะไรคือเป็นความคิดถึงของแม่ที่แบบไม่ได้เจอลูกอะ
อืม
ค่ะ
อืม
มาแบบมาอย่างยาวนานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วพอเจอปุ๊บก็คือแบบโอ้โห ซึ้งน้ำตาไหลอินมากๆจนพี่แคนดี้บอกว่าตอนแรกเนี่ยนะจะไม่รับเรื่องนี้แล้วนะ
ครับ
อยากจะพักเรื่องละครแล้วแต่พอรับมาเล่นเรื่องนี้บอกว่าอินทุกฉากจะเป็นยังไงขอต้อนรับพี่แคนดี้รากแก่นค่ะสวัสดี
อ่า
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสัดี
บ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห เห็นว่าตอนแรกบอกว่าอยากพักงานละครแป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือเรื่องก่อนหน้านี้เพิ่งจบไปที่เราได้มาคุยกันดั่งธรณี
จ้ะ
ตอนนั้นก็ถ่ายยาวนาน 8 เดือน
ก็หนักเนาะ
นานก็เลยมีความรู้สึกว่าตอนนั้นเราขาดเรื่องการทำธุรกิจไป ก็เลยจะกลับมาดูแลธุรกิจก็บอกตัวเองไม่รับแล้ว
อืม
ไม่รับแล้ว แต่พอดีว่าทางพี่โอติดต่อไปค่ะ หลังจากที่เราบอกไม่รับแล้ว แต่เราบอกตัวเองว่ายกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับพญานาค
โอ
อ้าวเหรอ
นะใช่เราเป็นลูกหลานพญานาค
้
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
อะไรไม่รู้โดนจิตโดนใจให้เรา พูดออกมาแล้วอะ
เออ
สัจจะวาจามาแล้วว่ายกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับพญานาค แล้วหลังจากนั้น2วัน พี่โอ๊ตอะค่ะคนเขียนบทก็ ทักมาบอกว่ามีละครให้เล่น
ครับ
ตอนแรกเราก็คิดในใจแล้วเดี๋ยวจะปฏิเสธยังไงดีนะอะไรเงี้ยพอพี่โอ๊ตบอกเรื่องผาแดงนางไอ่เท่า
อ่า
โอ้โห
นั้นแหละโอ้โห รับเลย
ไม่ได้ถามเลยว่าเล่นเป็นใครยังไงนะคะอะไร
รับเลยทันที
เหรอฮะ
เงี้ย
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะได้เป็นแบบว่า
สวย
นางไอ่อะไรเงี้ย
<laughs>
ก็เป็นคุณแม่แต่ว่านางไอ่เรื่องนี้คือเขาแบบสวยมากเป็นแบบสวยจนเรื่องลือไปถึงเมืองบาดาลเพราะฉะนั้นถ้าลูกสวยขนาดนี้
อ่
แม่
มาจากแม่สิ
แม่ก็ต้องสวยไหมทุก
า
แม่ก็ต้อง
คน
ใช่
สวย
ซึ่งไม่ให้เครดิตพ่อเลย
คุณพ่อก็ดีคุณพ่อก็บอกว่าดูแบบว่าน่าเกรงขามอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
แต่ลูกสวยด้วย แม่
แม่เออ
เอ อ
ด้วยกันแหละค่ะ
<laughs>
<laughs> เห็นบอกภูมิใจมากที่รับเล่นเรื่องนี้
โอ้ยภูมิใจมาก ภูมิใจมากๆค่ะด้วยความที่ตัวเองเนี่ย เป็นคนอีสาน
ค่ะ
คนอีสานจะเติบโตมาด้วยตำนานเรื่องนี้เลยนะคะเติบโตมากับตำนานเรื่องผาแดงนางไอ่โดยเฉพาะบ้านแคนดี้เนี่ยที่บ้านเนี่ยเป็นสำนักงานหมอลำสำนักงานหมอลำจะมีทั้งลำหมู่ลำเรื่องลำคนเดียว
ค่ะ
ลำเรื่องต่อกลอนเนี่ยที่บ้านเป็นห้องอัดเขาจะมีเอามาทั้งคณะเนี่ยเพื่อมาอัด
ค่ะ
อืม
เสียงอัดเรื่องราวเล่าเรื่องแล้วหนึ่งในนั้นคือเรื่องผาแดงนางไอ่
เรื่องนี้
อ๋
ว้าว
จริงค่ะเราได้ฟังเรื่องนี้มาตลอดได้อยู่กับตำนานเรื่องนี้มาตลอด
อ
ค่ะ
ก็เป็นตำนานที่ไม่เคยอยู่ในหน้าจอทีวี
อือฮึ
แต่แล้ววันหนึ่งค่ะวันนี้โหยพอได้มาปลุกตำนานนี้อีกครั้งหนึ่งอะ
ค่ะ
เรารู้สึกแบบภูมิใจมากภูมิใจมากๆแบบไม่เสียแรงและไม่เสียชาติเกิดอะพูดคำนี้เลย
อืม
ที่เราได้เกิดมาเป็นคนอีสาน
โอ้โฮ
ใช
เนาะได้ถ่าย่ทอดเรื่องร
ครับ ๆ
ใช่ค่ะ
าวนี้
อืม ๆ
กระแสดีมากไปไหนทุกคนแบบโอ้โห
ใช่ค่ะ
พี่เคนที่บอกเป็นปรากฏการณ์อะ
จริงค่ะ
ยังไงคะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคนก็จะทักเราแบบเอ้ยเป็นนักร้องเป็นดีเจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มาทักเป็นเจ้านางจำป
ค่ะ
นี
า
่
โอ้แบบ
ไง ทักจากละครนะ
ใช่ค่ะทักจากละครเรื่องนี้แล้วก็ทุกคนก็อินมากก็มาถาม
เออ
เป็นยังไงบ้างเรื่องจะเป็นยังไงพังคีสมหวังไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแอบถามเราตลอดแล้วเราก็รู้สึกดีใจเพราะจริงๆโดยปกติแล้วเราจะเป็นคนที่ชอบไปวัดไปวาอยู่แล้วเงี้ยเวลาไปเจอกันอะไรเงี้ยถ้าเมื่อก่อนคนก็จะมาทักเราเรื่องสายมูเดี๋ยวนี้ก็จะทักเรื่องของผาแดงนางไอ่
เออ ค่ะ
อา
ว่าเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป
เรื่องจะเป็นยังไงอะไรแล้วคนก็ชมค่ะบอกว่า
อ่า
อืม
ละครเรื่องนี้ดีมากเด่นทุกตัวละคร
อืม ๆ
จริง
เด่นทุกตัวแล้วก็เรื่องราวเดินเร็วเดินดีเดินแบบโอ้ยน่าติดตามตลอดพลาดไม่ได้สักตอน
ๆค่ะ
ครับ
อะไรเราก็โอ้ดีใจมากดีใจมากๆนี่ค่ะ
โอ้โหซึ่งแน่นอนนะคนที่ว่าพี่แคนดี้อินแล้วนะ
ครับ
คนที่อินกว่าพี่แคนดี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งท่าน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าปกติเนี่ยจะกินข้าวดึกๆแต่ช่วงนี้กินข้าวเร็วแล้วเวลาละครมานะ
อ๋อ
ครับ ๆ ๆ
ไม่คุยนะบักพักเบรกโฆษณาค่อยคุยกัน
อา
คนนั้นคือ
คุณบรรเย็นรากแก่น
คุณแม่
<laughs> คุณ
แม่บานเย็น
แม่เนี่ยคือคนอีสานนะพอบอกผาแดงนางไอ่ก็บอกว่าแบบเลือดสูบฉีดอยู่แล้ว
แต่อันนี้เรื่องจริงนะพี่แคนดี้คือนุ้ยลองไปแบบไปคุยเนาะกับแบบพี่ๆน้องๆแบบช่างแต่งหน้าทำผมอะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ทุกคนที่เป็นเลือกอีสานบอกว่าเลือกรู้ตำนานนี้
รู้จักเรื่องนี้ใช่ค่ะแล้ว
อืม
คือเกิดมาก็รู้ตำนานเรื่องนี้แล้ว
คุณแม่เองก็เคยเล่น หมอลำกลอนเรื่องนี้เหมือนกันทีนี้คุณแม่ก็บอกว่า
อ๋อ
พอติดตามแล้วบอกว่า <laughs> เนี่ยคุณแม่
แม่ดูเครียดอะ แม่บานเย็นใจเย็นๆเอามือลงก่อนแม่ใจเย็นๆ
คือ นั่งแล้วเนี่ยหันแค่นี้หันถามคุณแม่ว่าคุยด้วยหน่อยคุณแม่
น่ารัก
อา
หันมาบอกว่า
<laughs>
รอโฆษณาก่อนอย่าเพิ่งควร
อ๋อ
โอ้ยคุณแม่ดูคุณแม่ดูแล้วบอกว่ายังไงคะพี่แคนดี้
น่ารักมาก คุณแม่บอกว่าคือตอนแรกคุณแม่ดูเพราะเป็นตำนาน ผาแดงนางไอ่สองก็ดูเพราะแคนดี้เล่นแต่
ครับ
อ่ะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยต่อให้ไม่มีแคนดี้แคนดี้ไม่อยู่หรือแคนดี้ยังไม่ได้ออกคุณแม่ดูตลอดเพราะติดแล้วคุณแม่บอกว่าเรื่องราวที่เล่ามาดีมาก
อืม
อืม
ตัว ละครทุกตัวเล่นดีมากแล้วก็คือน่าติดตาม
ค่ะ
คือเดาไม่ออกว่าเรื่อง
อือฮึ
อืมๆ
ราวจะเป็นยังไงต่อจนเขาติดมากเลยค่ะตอนนี้อย่างที่พี่นุ้ยบอกคือ
ค่ะ
ปกติคุณแม่จะทานข้าวดึกมาก
อืม
3 ทุ่ม 4 ทุ่มอ่ะ คือเดี๋ยวนี้1 ทุ่มมานั่งรอแล้วเปิดเองไม่เป็นเนี่ยก็นั่งรอ
เหมือนคุณแม่ที่บ้านเลยค่ะ
ก็
และน่าจะหลายๆคนอาการเดียวกัน
นี่
ใช่ใช่
ใช้กลยุทธ์นี้ผาแดงนางไอ่ให้กินข้าว
เออ
ใช่
เย็นตรงเวลา
ตรงเวลาเลยค่ะ1 ทุ่ม6 โมงครึ่งมานั่งรอแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีเวลาได้ทานข้าวด้วยกัน
อุ้ยดีน
โอ้ดีมากดีมาก
โอ้ใช่ค่ะเป็นเวลาของครอบครัว
ะเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าละครฉายอยู่ห้ามคุยเท่านั้นแหละ พักเบรกคุย
ห้ามคุย
จะวิเคราะห์เนี่ยจะพังคีหรือจะยังไงเนี่ยขอเป็นช่วงพักโฆษณา
ได้
ค่ะ
<laughs>
พักโฆษณาปุ๊บหันมาปั๊บว่าไงนะ
เธอว่าไง
ซึ่งตอนนี้แม่บานเย็นเนี่ยสร้างด้อมนะ
ฮ่า
สร้างด้อมให้พังคี
โอ้ยใช่ใช่เขาทีมพังคีค่ะอุ้ย
นะ
ยังไงอะ
ตายแล้วขอโทษนะน้องก้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกล้องก็มีคนเชียร์เหมือน
ขอโทษนะ ใช่
ผาแดงก็
กัน
ไม่เรื่องราวเขาจะเริ่มอาจจะเริ่มไม่อย่างนี้ก็อุ้ยตายแล้วพูด
มี
อุ้ยอ่ะเอ๊ะ
มากไม่ได้สิ
spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้
ไม่ได้แต่ว่าคือด้วยเริ่มเรื่องอะค่ะพังคีอะน่าสงสารสามชาติแล้วว่าไม่แบบไม่สำก็ยังรอความรัก
ยังรอรักอยู่เลย
แล้วตูมตามแสดงได้ดีมากสีหน้าแววตาจนอินไปหมดอะค่ะคุณแม่ก็คือทีมพังคีมากอะไรอย่างนี้เห็นใจพังคีใช่ก็ถามหันมาถามตลอดตกลงยังไงอะยังไงอะตอนจบอะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นใจพังคีขึ้นมาเลย โอ้ แล้วถามทุกวันอยู่กับแม่บานเย็นทุกวันแล้วตอบยังไงล่ะคะเนี่ย
มีหลุดไหมฮะมีหลุดไหมฮะ
ไม่หลุดค่ะเราต้องเก็บความลับไว้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ spoil นะคะคุณแม่
เออ
เดี๋ยวคุณแม่ดูแล้วไม่สนุกไม่ม่วนไม่
เออจริง
เพราะนั้น
ใช
จอย
นะที่เรากะ
จริง
่
จะแอบถามพี่แคนดี้เนี่ยเราก็คงจะไม่ได้แล้วขนาดแม่บานเย็นยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ละ เดี๋ยวเราตะล่อมต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราตะล่อมไปเรื่องหลานก่อนเพราะว่า
นะ
อ่า
นุ้ยแบบรักครอบครัวนี้มากครอบครัวแบบคือ
โอ้ย
ครอบครัวศิลปินนะเออ
เป็นศิลปินอะตั้งแต่คุณแม่บานเย็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มาพี่แคนดี้เนาะมีโทนี่ด้วยอย่างเงี้
ค่ะแล้วก็โทนี่
อ่า
ย
ค่ะ
ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะหรือจะจบที่รุ่นเรา
ค่ะ
สุดท้ายไปรุ่นหลานน่าภูมิใจอะพี่แคนดี้
โอ้โห ภูมิใจแล้วก็แบบไม่คิดว่าจริงๆแล้วตอนแรกเรามีหลานแค่2คนของพี่สาวแอนนี่นะคะมี AA และ AI เราน่ะไปมุ่งว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
AI
อ่า
เพราะเขาแบบว่าแพรวๆตั้งแต่เด็กเก่งค่ะร้องเก่งเต้นเก่งแรปเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่งเพลงแต่งอะไรได้แล้วปรากฏว่าอยู่ดีๆกลายเป็นมาเป็น
อ่า
AA
ค่ะ
ที่มีโอกาสได้เดบิวต์เป็นศิลปินวงบัส
นี่
อุ้ย
เนี่ยค่ะหลาน
แล้วหรอ
แล้วเราก็เลยรู้สึกแบบ เป็นไปได้หรอเพราะว่าถ้าเป็นพูดถึงสมัยเด็กๆ
อุ้ยหรอ
AA เนี่ยแค่ปรบมือ
เรียบร้อยเหรอ
ยังผิดจังหวะเลย
ว้าย
จริงคือเต้นไม่ได้แล้วร้องก็ไม่ได้ด้วยค่ะแต่ว่าด้วยความตั้งใจของเขาแหละ
<laughs>
ค่ะ
เขาทำมาจนสำเร็จโอ้ยดีใจมากแบบกลายเป็นที่รักของทุกๆคนจริงๆโอ้ค่ะ
เนอะแล้วอยู่ในชื่อในแฟนชานด้วย
ใช่ค่ะ
ไปดูคอนเสิร์ตหลานน้ำตาไหลเลยใช่ไหมคะ
ร้องเป็นแบบร้องแบบร้องอะไรนักหนาคือมันปลื้มค่ะมัน
นี่นี่นี่
ค่ะมันตื้นตันนี่
อ๋อร้องอ่ะอ๋อ
และดูดิดูภาพไฟอ่ะไฟคือกำลังสนุกอะบุ้งปังบุ้งปังบุ้งปัง
<laughs>
ไฟไม่มีผลไฟไม่มีผลต่อน้ำตา
ดู เขาเต้นกันยับบนเวที
ทางนี้ร้องไห้
หลานฉันที่มันเคยตบมือผิดจังหวะวันนี้นี่
โอ้วันนี้เดินได้ร้องได้เต้นได้ดูสิ
เอ้ ย
ดูสิเนี่ย
หลานนะ
ใช
มัน่ปลื้ นะคะมันปลื้ม
ปลื้มค่ะ มันปลื้มคือไม่คิดว่า1 ปีเองที่เขาฝึกฝนมากับทางค่ายอะไรเงี้ยค่ะเขาจะทำได้ขนาดนี้แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้หมดที่รุ่นเราเนาะ
อืม
นะ
<laughs>
อืม
ยังต่อยอดไปถึงเจนที่ 3 ก็คือเจน AA แล้วก็
ค่ะ
AI ด้วยนะคะฝาก AI ด้วยยังมี AI อีกคนหนึ่ง ค่ะ
ก็ต้องฝากติดตามผลงานนะ
ครับ
ค่ะ
เอาเรียกได้ว่าทุกรุ่นของครอบครัวนี้
ทุกรุ่น <chuckles> ใช่ใช่
เนาะใช่ค่ะ
ไม่เกินจริงนะคะแต่ว่าแน่นอนรุ่นนี้ต้องติดตาม
ต้องติดตามค่ะ
แม้ว่าจะไม่บอกคุณแม่บานเย็น <laughs> บอกเราสักหน่อยได้ไหมลูกสาวเราเนี่ย
ค่ะ
คืนนี้เขาจะรู้ความจริงแล้วยังไงต่อจะปลดปล่อยเราได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหเรื่องของการปลดปล่อยเนี่ยจะต้องรอให้ทุกคนรู้เรื่องทั้งหมดแต่คนที่ปลดปล่อยจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวไอรดา
ค่ะ อุ๊ย
อาจจะต้องมีตัวละครอีกหนึ่งตัวที่ต้องเป็นคนปลดปล่อยเรา
อุ๊ย
ค่ะอาจจะต้องรอติดตามนะเพราะว่าเรื่องราวเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
ครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปทุกตอน จะเดินเรื่องเพื่อที่จะปลดปล่อยชาวเมืองที่เป็นหมื่นเป็นพันที่จมอยู่ใต้บาดาลเนี่ย
พลาดไม่ได้ ค่ะ
นะคะยังไงก็ต้องติดตามจริงๆบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิด
อ
อุ๊ย
ื
อาจจะไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะผาแดง
ม
ค่ะ
นางไอ่ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส1 ทุ่มตรงทางช่องวัน31วันนี้ขอบคุณพี่แคนดี้รากแก่นค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณควิกเชน
<laughs> เปลี่ยนชุดรอแล้ว
เตรียมตัวเพื่อความภูมิฐานเราคุยเรื่องราวจริงจัง
ครับ ใช่ใช่ใช่
ซีเรียส
แต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วย
ท้อง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรายังติดข้าวต้มปลาอินทรีคุณผู้ชมอยู่นะที่น้ำซุปเนี่ยเขาใช้น้ำนมข้าวที่สำคัญราคาดีดีดีจริงๆคุณว่าวสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับเชิญครับ
คุณว่าวค่ะอยากจะทราบเลยว่าจุดเด่นจุดเด็ดของที่ร้านข้าวต้มปลาของเราเนี่ยทำไมน้ำซุปของเราต้องมีน้ำนมข้าวอยู่ในนั้นนะคะ
ะ
อืมคือน้ำนมข้าวมันทำให้แบบมีประโยชน์นะคะ
อ๋อน้ำนมข้าวมีประโยชน์ด้วย
มีประโยชน์ จากการทานข้าวต้มค่ะ
ค่ะอ๋อตักได้เลยเนอะอันนี้คือน้ำนมข้าวคือวิธีการทำคือยังไงเป็นสูตรของคุณเหว่าเองเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ เราก็ชอบทานข้าวต้มอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ชอบทานข้าวต้มแล้วทีเนี้ย ก็คุยกับแฟนว่า เปิดร้านข้าวต้มไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
อ๋อ ชอบกินข้าวต้มแล้วเปิดร้านข้าวต้มกันไหม
ค่ะ เออเออเออ
อ่ะฮะ
แล้วทำไมไม่ใช้น้ำซุปเหมือนคนอื่นน้ำซุปกระดูกหมูหรืออะไรเงี้ยฮะ
นั่นน่ะสิคะ
อืม เราว่าน้ำนมข้าวมีประโยชน์กว่าค่ะ
อ่า
ค่ะทำยากไหม
ไม่ยากค่ะ
มันเพิ่มรสชาติอะไรขึ้นมาไหมคะ
มันจะได้ความหอมของน้ำนมข้าวค่ะ
ค่ะงั้นชิมเลย
พี่ว่าเราต้องชิมเนาะ จ้ะ
เอานี้ไหมล่ะจ๊ะ เธอ
เออ
เพื่อความรวดเร็วครับ
เนาะ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรของคุณเหว่าเองเลยใช่ไหมคะหรือว่าไปเอาสูตรมาจากไหนหรือแบบ
ก็ ดูหลายๆคนมาเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วก็ลองทำดูแล้วสรุปอร่อยแถมมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคือราคาอ่ะยกตัวอย่างอันนี้คือเป็นข้าวต้มปลาอินทรีเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติชามนี้เท่าไหร่คะนี่หวานมาก
ราคา 90เอยราคา60 บาทจ้ะ
หืม
60 บาท
โอ้โห
ปลาขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ
60เหรอฮะ
แล้วให้ชิ้นแบบหนาๆอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ชิ้นโต
ใช่ค่ะ
นี่60บาท
อุ้ย60 บาท
ๆนี่ ถ้าขยับขึ้นมาเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะคะถ้าอย่างนี้เท่าไหร่คะ
แล้ว
90 บาทค่ะ
โอ้โห 90ให้ไข่ปลาจุกๆอย่างเงี้ยเนาะ
ฮะ เดี๋ยวนะ ฮะ
90
ฮะ อันนี้เราไม่ได้ให้ไข่ปลาชิ้นเดียวนะคือมาถึง3ชิ้นด้วยกันนะคุณผู้ชม90
โอ้โห
บาทเองเหรอคะ
ค่ะ <chuckles>
นี่คือเรา ไม่เอากำไรเลยใช่ไหมคะ พี่บ่าวหรือยังไง
<chuckles> ลูกค้าชอบพูดบอกขายเอาสังคม <chuckles>
ใช่ไหมมันก็ควรเอาสังคมจริงอะแต่ทำไมเราถึงทำราคาได้ดีขนาดนี้ด้วยอะคะพี่บ่าว
คืออยากให้ลูกค้าเข้าถึงคนที่แบบว่าหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โหแล้ว
อยาก
ปลา
เป็นไง
ให้เขาเข้าถึง
สดมากไม่คาวเลยน้ำซุปหวานมาก
น้ำซุปคือหวานมาก
เราไปเอาวัตถุดิบจากไหนคะเนี่ย
ที่ชลบุรีค่ะ วันต่อวันเลยค่ะ
อืม เห็นบอกว่าปลาเนี่ยพี่บอกก็ต้องคัดปลาแบบอินทรีตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะมีคัดขนาดด้วยเหรอพี่
ค่ะใช่ มีค่ะก็จะขนาด5โลขึ้นไปค่ะจะเนื้อมันจะแน่นจะหวานกว่า
อ๋อ
ตัวเล็กๆอะค่ะ
อ๋อ
หวานจริง แล้วน้ำซุปอะน้ำซุปคือแบบกลมกล่อมเลย
ค่ะ
แบบ ซดเข้าไปนะ ภาษาที่บ้านคือเชงๆนะเห็นใสๆอย่างนี้นะแต่ชื่นใจกลมกล่อม
แล้วถ้าอยากแซ่บนะก็เติมแบบน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งก็ไม่เคอะเขินไม่เคอะเขินเลยกับนี้ซึ่งอ่ะนอกจากนั้นยังมีเมนูอื่นด้วยนอกจากข้าวต้มซึ่งข้าวต้มปลาเนี่ยนอกจากมีปลาอินทรีด้วยก็คือ
ใช่ค่ะ
มีทะเลด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะปลาหมึกกุ้งโอ้โหแต่กุ้งก็ให้ไซส์ใหญ่มากนะ คุณผู้ชมดูดิ
กุ้งตัวใหญ่มาก
เขาให้ไซส์นี้เลยนะ
ใช่
อย่างทะเลนี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็90 บาทเหมือนกันค่ะ
90 บาท
ฮะ
ฮะโอ้โห
มีต้มยำด้วย
ต้มยำค่ะ
ค่ะ
ต้มยำด้วยแล้วมีอะไรอีกคะตรงนั้น
อันนั้น ลวกจิ้มค่ะ
จ้ะ
อ๋อลวกจิ้งรวม
ก็รวมอันนี้เนอะ
ลวกจิ้มรวม
อ่าฮะ แล้ว
แล้วก็ต้มยำน้ำใส
ต้มยำน้ำใส
แล้วก็ยำแมงกะพรุนค่ะ
จ้ะ นี่
เขาบอกว่ายำแมงกะพรุนก็อร่อยนะพี่แจ๊คไหนๆอยู่ข้างหน้าพี่แจ๊คโซยเลย
มา เดี๋ยวพี่ส่งไปให้ด้วย
ซึ่ง เราจะสามารถที่จะหาแบบไข่ปลาอินทรีได้เยอะขนาดนี้อย่างนี้เลยเหรอคะ
<laughs> มันเยอะจริงเลยฮะ
เยอะค่ะ
เราก็คือเอาไปประมงท้องถิ่นนี้ใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ที่ไหนคะพี่บอก
ร้านอยู่ที่สมุทรปราการค่ะ
ไม่ไกลชื่อร้านว่าอะไรคะ
ข้าวต้มปลาอินทรีบุญสิริซอย2ค่ะ
โอ้โหบอก <laughs> ชื่อบอกพร้อมที่ตั้ง ครบ
<laughs>
ข้าวต้มปลาอินทรีบุญสิริซอย2สาขา1แสดงว่ามีสาขาอื่น
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะไม่มีสาขามีสาขาเดียว
ไม่มี
<laughs>
<laughs> มีสาขาเดียว
ตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ก่อน
ถ้าไปเจอนะถ้าไปเจอสาขาสองแปลว่าไม่ใช่นะทุกคน เออ
ต้องสาขาหนึ่งนะ
ชอบพี่ว่าวมาก
โอเค ไม่แต่อยากให้ไปชิมน้ำซุปอร่อยจริงๆกลมกล่อมจริงแล้วก็อาหารทุกอย่างวัตถุดิบสดมากขอบคุณพี่หว่าว
สดมาก
ขอบพระคุณ
ด้วยค่
ขอบคุณครั
มากค่
ะ
บอร่อยมากครับ
ส่วนตอนนี้เธอต้องไปเตรียมตัวเธอโอเคแล้วนะ
ะ
โอเคแล้วมีพลังแล้วเดี๋ยวคุยต่อเรื่องใหญ่ในวันครับ
โอเคระหว่างตอนนี้เนี่ยนะคะเรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนี่นะรออยู่เธอเป็นขาประจำน้องกีตาร์นิภาพรมาพร้อมกับเพลงใหม่สไตล์หมอรำเลเก้
อืม
เฮ้ย ที่สำคัญเพลงนี้น่ารักมากชื่อเพลงว่าปิดจ็อบให้น้องแน่ไปฟังสดๆกันเลยค่ะ
เปิดใจตลอดกะบ่ซอดน้ำหมู่ใจพังตลอดกะบ่ซอดเนื้อคู่คันบ่เจ้าสู้ก็เป็นผู้ พาน ไปหอนไปสัน อยู่ฟ้า แจได้ เปิดแล้วละไป ผู้แท้ทรงแท้โสดโหมดบอกขี้ตัว ตายเบื่อเบิดแล้วไป เลือกไผสุดท้ายก็คือผิด ผิดแล้วก็เลือกไม่ เว้ามาแล้วปวดใจ หักไผก็ได้แต่เศร้า ใส่ละผู้บ่าวก็เจ้าไปหาอยู่ใส่ อยู่ใส่ละผู้บ่าวก็เจ้าไปหา อยู่ใส่ ถ้าหากอายบ่กายมาจอบมาปิดจบให้แน่ ชีวิตผู้หญิงโตน้อยน้อย หัวใจผู้หญิงโตน้อยน้อยละถ้าบ่ได้ละหาคอยก็อย่ามาหยอกมาแย่ ถ้าหากอายนั่นคือคำตอบมาปิดจบให้แน่ ขอคนฮักจริงหวังแต่งหากอายฮักจริงหวังแต่งค่าดองน้องบ่แพงมาปิดจบให้น้องแน่ ขอคนฮักจริงหวังแต่งหากอายฮักจริงหวังแต่งค่าดองน้องบ่แพงมาปิดจบให้น้อง แน่ เปิดใจตลอดกะบ่ซอดน้ำหมู่ใจพังตลอดกะบ่ซอดเนื้อคู่เจ็บอยู่หาอยู่อกหักจน วิน แต่ใจยังอิน อยากฟินอยู่ได้อาย เบิดแล้วละไป ผู้แท้ทรงแท้โสด หมดบอกขี้ตัวตายเบื่อเบิดแล้วไป เลื อกไผสุดท้ายก็คือผิด ผิดแล้วก็เลือกไม่ เว้ามาแล้วปวดใจ หักไผก็ได้แต่เศร้า ใส่ละผู้บ่าวข้าเจ้าไปหาอยู่ใส อยู่ใสละผู้บ่าวข้าเจ้าไปหา อยู่ใส ถ้าหากอายบ่กายมาจอบมาปิดจบให้แน่ ชีวิตผู้หญิงโตน้อยน้อยหัวใจผู้หญิงโตน้อยน้อยละถ้าบ่ได้ละหาคอยก็อย่ามาหยอกมาแย่ ถ้าหากอายนั่นคือคำตอบมาปิดจบให้แน่ ขอคนฮักจริงหวังแต่งหากอายฮักจริงหวังแต่งค่าดองน้องบ่แพงมาปิดจบให้น้องแน่ ขอคนฮักจริงหวังแต่งหากอายฮักจริงหวังแต่งค่าดองน้องบ่แพง มาปิดจบให้น้อง แน่
สุดยอดน้องกีตาร์เชิญทางนี้เลยค่ะโอ้ยวันนี้
ไปค่ะขอบคุณแดนเซอร์ด้วยน
พก
สวั
ะ
แดนเซอร์มา 4 คน
สดีค่ะ
มันน่ารักจังเลยอ่ะ
เลย โอ้โห เพราะว่าถือว่าเป็นเพลงแดนซ์เพลงแรกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
เป็นเพลงแดนเพลงแรกเลยค่ะ
เนาะ
กระแสตอบรับดีมาก 2 อาทิตย์จะทะยานไป 2 ล้านวิวแล้ว
<laughs>
ไหนพูดอะไรกับแฟนๆนิดนึงสิคะ
ก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตลอด
จ้ะ
คือเพลงนี้ก็เป็น ซิงเกิลสุดท้ายในอัลบั้มของหนูนะ
จ้ะ
ค่ะ
คะปิดจ็อบให้น้องแหน่ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น feel แบบกีตาร์ได้เต้นบ้าง feel น่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
น่ารักบ้าง
เลเก้เลเก้นี่คือ
ใช่ค่ะ
จร
เป็นอะไรที่แบิบน่ารักแปลกใหม่ด้วยเนาะ
ง ใช่เนาะขยับตามได้ด้วย
ค่ะ
น่ารักมาก ถ้าเกิดใครอยากไปดู MV นี้ไปดูที่ไหนคะ
ก็ฟังได้แล้ววันนี้นะคะที่ YouTube Grammy Gold Official ค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนไปเต้นตามได้ใน TikTok นะคะ
มี challenge ด้วย นะคะไปเต้นกันได้นะคะ
ค่ะ
ปิดจ็อบให้น้องแน่ ขอบคุณกีตาร์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 เดี๋ยวรอเพลงนี้ขึ้นชาร์ตเลย